หมายเนาะ
ใช่นะคะอ่าส่วนในเรื่องของคุณสมบัติต่างๆนะคะ
อืม
คุณสมบัติต่างๆนะคะอ่าตามที่แบบว่ามีหลายคนทักเข้ามาแหละว่าแบบมีคุณสมบัติยังไงอายุเท่าไหร่อะไรบ้างที่แบบว่าที่จะสามารถที่จะไปทำงานที่นู่นได้นะซึ่งตรงเนี้ยเนาะอ่าแอดมินต้องบอกก่อนเลยว่าคุณสมบัติเบื้องต้นของเราเนาะก็จะดูในเรื่องของอายุนะคะอย่างเช่นว่าอายุแบบระหว่าง
ค่ะ ค่ะ
สิบแปดถึงสามสิบเก้า ปีบริบูรณ์ก่อน่ไปรับสมัครสอบอะไรเงี้ยก็ต้องดูตรงนี้ด้วยนะคะส่วนในพวกอ่าคุณสมบัติข้อที่สองก็คือจะเป็นโรคประจำตัวเนาะมีโรคอะไรบ้างพี่ปุ๊
ใช ค่ะ
อ่าอธิบายหน่อยใช
โรคประจำตัวเนาะ ก็คือ่โรคอ่าโรคร้ายแรงอย่างเช่นเป็นพวกอ่าโรคเอดส์โรคเบาหวานโรคมะเร็งอะไรที่เป็นพวก่โรคร้ายแรงพวกนี้นะคะก็คือเป็นโรคต้องห้าม
ใช อืม ใช่แล้วก็พวกแบบว่ากระดูกแบบว่าสันหลังคดนะคะกระดูกแขนขาโก่งคดงอไส้เลื่อนนิ่วในไตอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถไปได้นะคะแล้วก็โรคแบบกามโรควัณโรคไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยคือเจอเยอะมากเลยโรคเนี่ยก็คือ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่
อ่าหมดหมดโอกาสเนาะหมดสิทธิ์ที่จะได้ไปเนาะสำหรับแบบว่าโรคประจำ